ยินดีต้อนรับสู่คลาสชีวะพี่นิก มาก็ต้อนรับน้องนะครับสู่เนื้อหาชีวะม.ปลายจ้า โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับทุกคนน่าจะมีการเปลี่ยนช่วงชั้นจาก วิถีชีวิตม.ต้นเนาะมาเข้าสู่วิถีชีวิตม.ปลายนะครับซึ่งวิถีชีวิตที่พี่ว่าตรงนี้ก็คือพอมาขึ้นม.ปลาย ไอตัววิทยาศาสตร์ที่อยู่ม.ต้นน่ะมันถูกแตกแขนงออกไปเป็นรายวิชาต่างหากโอเคไหมนะครับก็มันจะแยกเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็ดาราศาสตร์โอเคไหมครับซึ่งสมัยม.ต้นเนี่ยเราเรียนวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเนาะแต่ม.ปลายถูกแยกออกไปหมดเลยโอเคไหมครับนั้นเนื้อหาที่เราจะต้องเรียนกันต่อจากนี้ไปในฝั่งของพี่ นั่นก็คือชีววิทยา โอเคนะครับนั้นเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับว่าชีววิทยาตั้งแต่ม.4 จนกระทั่งไปถึงม.6 เนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้างมาเรามาดูกันดีกว่านะจ๊ะ โอเคนะนั้นพี่ให้น้องดูคร่าวๆกันเลยแล้วกันนะว่าทั้งหมดมีกี่บท ตะดึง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  โอเคไหมครับ <laughs> น้องจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ม.4 จนกระทั่งไปจบม.6 ชีวะมีทั้งหมด 25 บท นะครับต้องบอกไว้เลยว่าชีววิทยาเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ที่มีเนื้อหาเยอะที่สุดครับโอเคไหมมีเนื้อหาเยอะที่สุดเลยนะครับก็คือ25 บทถ้าเป็นพวกฟิสิกส์นะครับกับเคมีเนี่ยไม่ถึง20นะประมาณ10กว่านะครับไม่ถึง20นะเว้ยชีวะล่อปลาไปตั้ง25อ่ะแต่เอาเป็นว่าจาก25บทเนี่ยเขาแบ่งได้กี่กลุ่ม นะครับ25บทนี้บอกไว้เลยครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5กลุ่มครับโอเคนะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5กลุ่มจาก6เทอมมี5กลุ่มใหญ่ของเนื้อหาซึ่ง5กลุ่มใหญ่นี้ประกอบไปด้วย1ครับ พื้นฐานครับ2ครับเนื้อหาเกี่ยวกับพันธุศาสตร์3ครับเนื้อหาเกี่ยวกับพืช4เนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์และ5เนื้อหาเกี่ยวกับความหลากหลายและสิ่งแวดล้อมครับ โอเคนะนี่ก็คือ6เทอมแต่มี5กลุ่ม ซึ่ง5กลุ่มนี้อยู่ตรงไหนบ้างล่ะพี่มาดูเลยนะครับงั้นเนื้อหาม.4 เทอมหนึ่ง ทั้งเทอมเลยนะเว้ยทั้งเทอมเลยบท1บท2และบท3อันนี้เขาเรียกว่า พื้นฐานครับโอเคไหมอันนี้เขาเรียกว่าพื้นฐานซึ่งพี่กำลังจะสื่อให้น้องรู้ว่าไม่ว่าน้องจะไปเรียนในเทอมไหนก็ตามแต่น้องต้องผ่านม.4 เทอม1ก่อนนะครับเพราะมันเป็นการปรับพื้นฐานเกี่ยวกับชีววิทยา โอเคนะครับเป็นการปรับพื้นฐานเกี่ยวกับชีววิทยานั่นเองนะครับนั้นย้ำม.4 เทอม1ก้อนพื้นฐานครับม.4 เทอม2ครับม.4 เทอม2ทั้งเทอมเหมือนกันนะครับทั้งเทอมเหมือนกันบท4บท5บท6และบท7อันนี้เขาเรียกว่า เนื้อหาเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ครับเนื้อหาเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ก้อนเนื้อหาพันธุศาสตร์โอเคไหมครับพี่ขอ spoil ไว้เลยละกันนะจ๊ะก้อนเนื้อหากลุ่มนี้แหละคือก้อนเนื้อหาที่ทุกสำนักของการสอนชีววิทยาเขากล้าการันตีว่าสอบเข้ามหาลัยออกบทนี้แน่นอนครับ โอเคนะไม่ใช่ออกบทนี้ดิออกกลุ่มเนื้อหานี้แน่นอน 1,000,000% เอาง่ายก็คือว่าตั้งแต่อดีตที่มีการสอบแข่งขันเข้ามหาลัยอ่ะ ก้อนนี้ทั้งก้อนนะเว้ยยังเป็นที่นิยมในการออกสอบอยู่ยังไม่เคยพลาดแม้แต่ปีเดียวและแล้วก้อนนี้แหละครับเขาเรียกว่าก้อนพันธุศาสตร์มี4บทครับ โอเคนะต่อไปไปเนื้อหาม.5 เทอม1เนื้อหาม.5 เทอม1มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5บทครับ8 9 10 11และ12ทั้งหมดตรงนี้เขาเรียกว่า เนื้อหาเกี่ยวกับพืชครับ โอเคไหมเนื้อหาเกี่ยวกับพืชก้อนเนื้อหาเกี่ยวกับ plant ครับเกี่ยวกับพืชนั่นเองโอเคไหมนั้นนี่แหละก็คือม.5 เทอม1ลองย้อนกลับไปนิดนึงนะม.4 เทอม1ใช่เนื้อหาเกี่ยวกับกลุ่มพื้นฐานม.4 เทอม2เนื้อหากลุ่มพันธุศาสตร์ม.5 เทอม1เนื้อหาเกี่ยวกับพืชครับม.5 เทอม2กับม.6 เทอม1นะครับม.5 เทอม2กับม.6 เทอม1อันนี้คือเนื้อหาเกี่ยวกับ สัตว์ครับผมเนื้อหาเกี่ยวกับ animal เนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์ครับนั่นหมายถึงว่า กลุ่มเนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์เป็นกลุ่มเนื้อหาที่ใหญ่ที่สุดครับ โอเคนะครับเป็นกลุ่มเนื้อหาที่ใหญ่ที่สุดเลยเพราะกินพื้นที่เทอมอ่ะ2เทอมเลยม.5 เทอม2กับม.6 เทอม1โอเคไหมครับพวกชื่อบทอันนี้น้องไปอ่านเองได้โอเคไหมครับพวกชื่อบทน้องไปอ่านเองได้เนาะนะครับแต่เอาเป็นว่า2เทอมนี้เนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์ครับและม.6 เทอม2จ้ะม.6 เทอม2นะครับอันนี้แหละคือก้อนเนื้อหากลุ่มสุดท้ายก็คือพวกความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็พวกสิ่งแวดล้อมครับ โอเคไหมครับนั้นนี่แหละก็คือภาพรวมทั้งหมดของชีววิทยา25บท ประกอบไปด้วย1กลุ่มเนื้อหาปรับพื้นฐานครับโอเคไหม2กลุ่มเนื้อหาเกี่ยวกับพันธุศาสตร์3กลุ่มเนื้อหาเกี่ยวกับพืช4กลุ่มเนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์และ5กลุ่มเนื้อหาเกี่ยวกับความหลากหลายและสิ่งแวดล้อมครับผม โอเคนะจ๊ะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือกลุ่มทั้งหมด โอเคอ่ะแล้วในเทอมนี้เราเริ่มจากอะไรล่ะแน่นอนก็คงหนีไม่พ้นนะครับเราก็ต้องเริ่มจากกลุ่มเนื้อหาของม.4 เทอม1ซึ่งม.4 เทอม1ก็จะมีบท1บท2และบท3นะครับบท1เป็นบทที่เนื้อหา ง่ายที่สุดแล้วครับบท1เป็นบทที่เนื้อหาง่ายที่สุดแล้วนะครับนั้นเราจะใช้เวลาในการเรียนเนื้อหาม.4 เนี่ยบท1เนี่ย ไม่นานนะครับแต่พี่จะให้เวลากับบท2กับบท3นานหน่อยโดยเฉพาะบท3ครับโอเคไหมเพราะมันมีตั้ง5หัวข้อย่อยเนี่ยนะครับพี่บอกเลยนะบท3นี่เจ็บพอสมควรนะครับโคตรเจ็บเลยนะครับเราจะอยู่กับมัน ขอใช้คำว่าโคตรนานแล้วกัน โอเคไหมครับ แต่เอาเป็นว่าเราต้องผ่านบท 1 ไปให้ได้ก่อน โอเคไหมงั้นนี่แหละก็คือภาพรวมของเนื้อหาทั้งหมด และม.4 เทอม 1 ที่เราจะต้องเริ่มต้น โอเค นั้นเราไปกันเลยจ้า